นิทานบ้านทุ่ง วันนี้เสนอ นิทานเรื่อง ยุงสายเปย์ กลางป่ากว้างที่ต้นไม้สูงท่วมหัว ดอกไม้สีสดบานทั่วทุ่ง มีเหล่ายุงอาศัยอยู่เป็นฝูงใหญ่ ยุงทุกตัวใช้ชีวิตปกติธรรมดา ชอบบินโฉบหาของกิน เล็มแขนขาชาวบ้านไปกัดเป็นงานประจำ แต่มียุงหนึ่งตัวที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนจนเพื่อนยุงยังต้องส่ายหัว นั่นคือเจ้าปุบปับ ยุงสายเปย์ที่มีคติชีวิตอยู่ข้อเดียว กัดแต่คนรวยเท่านั้น เรื่องมันเริ่มมาตั้งแต่วันหนึ่ง เจ้าปุบปับเกิดไปเกาะแอบฟังมนุษย์คุยกันหน้าบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง เจ้าของบ้านพูดว่า งานนี้กำไรเป็นล้าน เดี๋ยวไปฉลองกัน คำว่าล้านวิบวับเข้าสู่สมองของยุงปุ๊บปั๊บ มันคิดทันทีว่า โอ้โห คนรวยนี่ตัวหอมกว่าแน่ๆ ของดีต้องอยู่บนตัวคนรวยเท่านั้น แล้วมันก็ตั้งเส้นทางชีวิตใหม่ทันทีว่า ต่อไปนี้จะไม่กัดคนทั่วไปเด็ดขาด มันกัดเฉพาะคนที่กระเป๋าตุงเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมันก็เริ่มภารกิจไฮโซของตัวเอง มันบินท่องไปทั่วหมู่บ้าน ด้วยเรดาร์ไฮเทคที่คิดเองเออเอง วิธีตรวจสอบคนรวยของเจ้าปุ๊บปั๊บง่ายมาก ใครที่ใส่นาฬิกาเรืองแสง ใส่ทองระโยงระยาง ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม มันจะบินไปเกาะก่อนเลยทันที และจังหวะที่มันกัดนะ ไม่ธรรมดา เพราะมันกัดแบบสายเปย์หมายถึงกัดแล้วปล่อยพลังความเฮง เหมือนยุงเวอร์ชันซานตาคลอส ใครโดนมันกัดจะโชคดีขึ้นแบบงงๆ ทั้งปวดทั้งคัน แต่ดันได้เงิน ได้งาน ได้โชค จนชาวบ้านเริ่มเรียกมันว่า ยุงนำโชค แต่ไม่มีใครรู้จริงๆว่ามันเลือกกัดเฉพาะคนที่รวยอยู่แล้วนั่นแหละ วันหนึ่ง เจ้าปุ๊บปั๊บบินไปถึงตลาดใหญ่ มันเห็นลุงคนหนึ่งใส่เสื้อเก่าๆ แต่ดันสะพายกระเป๋าหนังแพงๆอยู่ มันเลยคิดว่า โอ๊ย รวยแน่ กระเป๋านี่ของดีชัวร์ทันทีที่ลุงคนนั้นเผลอ เจ้าปุ๊บปั๊บก็บินไปจู่โจมทันที มันกัดเข้าเต็มแรงเหมือนมื้อใหญ่ของวัน แต่วินาทีนั้นลุงสะดุ้งสุดตัว ก่อนตะโกนลั่นตลาดว่า โอ้ย ยุงเวรตะไล มันกัดกูอีกแล้ว ชาวตลาดหันกันพรึบ ก่อนหัวเราะลั่น เพราะลุงคนนั้นน่ะขึ้นชื่อเรื่องใช้ของแบรนด์ปลอม แต่ดันทำตัวเหมือนเศรษฐีทำให้เจ้าปุบปับเสียหน้าแบบสุดๆ มันบ่นพึมพำในอากาศว่า โอ้ย นี่เราพลาดกัดคนหลอกลวงเหรอเนี่ย แล้วมันก็ประกาศกับตัวเองว่า ต่อไปนี้ต้องตรวจให้ดีๆกว่านี้อีก มันจะเป็นยุงระดับพรีเมียม กัดแบบเลือกชั้น คืนหนึ่ง เจ้าปุ๊บปั๊บบินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน บ้านของเศรษฐีใจดีชื่อว่า คุณทวี ที่มีเงินมากจนหมูยังอิจฉา บ้านนี้เปิดไฟสว่างทั้งคืนเหมือนโชว์รูม เจ้าปุ๊บปั๊บก็เลยสบายใจ บินเข้าไปแบบไม่ต้องหลบใคร พอเห็นคุณทวีนั่งกินข้าว ดื่มน้ำผลไม้อย่างหรูหรา มันแอบคิดว่า นี่แหละเป้าหมายในฝัน แล้วก็จัดการบินลงไปกัดอย่างภูมิใจ แต่การกัดครั้งนั้นไม่ได้เหมือนทุกครั้ง เพราะคุณทวีไม่สะดุ้ง ไม่ตบ ไม่บ่น แถมยังยิ้มเฉยๆอีก อือหือ ตัวนี้ถ้าจะใช่ยุงสายเปตามที่ชาวบ้านลือ คุณทวีกล่าวแล้วนั่งยิ้ม เพราะหลังจากโดนมันกัดทีไร เขามักได้โชคดีรับซักแบบงงๆทุกครั้ง แต่เจ้าปุ๊บปั๊บไม่รู้หรอก มันแค่ดีใจที่ได้กัดคนรวยจริงๆสักที ต่อมาไม่นานข่าวลือเรื่องยุงสายเปก็ลามไปทั่วหมู่บ้านแบบไวกว่าไวรัส ทุกคนเริ่มวิ่งไล่เรียกมันหวังโดนกัดเพื่อจะได้โชคบ้าง นี่กลายเป็นเรื่องตลกมาก เพราะคนในหมู่บ้านเริ่มแต่งตัวเหมือนคนรวยเพื่อหลอกให้เจ้าปุ๊บปั๊บมากัด เสื้อผ้าแบรนด์ปลอมถูกซื้อจนขาดตลาด ทุกคนเดินตลาดอย่างสง่างามแบบเศรษฐี เพียงเพราะอยากได้ยุงมากัด เจ้าปุ๊บปั๊บเจอแบบนี้ถึงกับมึนงง มันบินผ่านคนแล้วต้องเพ่งดูว่า ของจริงหรือของปลอมกันแน่ จนวันหนึ่ง มันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า น้องฟ้าใส ใส่ชุดธรรมดา แต่ยิ้มสดใส มีขนมปังแบ่งให้แมวจร มันสังเกตเธอแล้วคิดว่า เอ๊ะ คนนี้ไม่รวย แต่ทำไมดูดีจังเลย มันลังเลไม่อยากกัดคนจน แต่มันแอบอยากรู้ว่า ถ้ากัดคนใจดีล่ะ จะเป็นยังไง มันบินวนอยู่หลายรอบก่อนกัดเบาๆที่หลังมือของฟ้าใส เด็กหญิงสะดุ้งนิดเดียวแล้วหัวเราะ โอ้ย ยุงอะไรนะ ตลกจัง มันเหมือนจิ้มเบาๆ มันแทบไม่ตีมันด้วยซ้ำ เจ้าปุ๊บปั๊บถึงกับงง เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มันกัดใครแล้วโดน ขอบคุณ ไม่ใช่โดนด่า หลังจากนั้นฟ้าใสเริ่มมีโชคแบบเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน ได้ของกินฟรี ได้ช่วยแม่ขายของดีขึ้น เหมือนโชคดีตามมาแบบพอเหมาะ ไม่เวอร์ ไม่เกินจริง เจ้าปุ๊บปั๊บแอบสังเกตแล้วมันยิ้มในใจ มันรู้สึกแปลกว่า การกัดคนใจดีทำให้หัวใจมันฟูยิ่งกว่ากัดคนรวยซะอีก วันถัดมาเจ้าปุ๊บปั๊บบินกลับไปบ้านคนรวยอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่รู้สึกสนุกเท่าเดิม มันเริ่มคิดว่า จริงๆ แล้ว คนรวยก็ไม่ได้วิเศษกว่าคนอื่นนะ คนใจดีต่างหากที่ตัวหอมจริงๆ แล้วตั้งแต่นั้นมันก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ จากยุงสายเปย์ที่กัดแต่คนรวย กลายเป็นยุงสายบุญที่กัดแต่คนใจดี หมู่บ้านก็เลยยิ่งฮาและน่ารักกว่าเดิมอีก เพราะทุกคนหันมาช่วยเหลือกันทำดีกับกัน เพื่อล่อให้เจ้ายุงสายบุญมากัด หวังจะได้โชคแบบฟ้าใสบ้าง บางคนยกของให้แมวจร บางคนช่วยยายข้ามถนน บางคนบริจาคข้าวสารให้วัด บางคนเลิกใส่แบรนด์ปลอมแล้วหันมาทำบุญแทน เพราะรู้แล้วว่ายุงตัวนี้ไม่ได้สนใจความรวยปลอมๆแล้ว สุดท้าย ยุงปุ๊บปั๊บก็สบายใจ ที่ไม่ต้องตรวจค้นทองปลอมหรือกระเป๋าแบรนด์เก๋อีกต่อไป มันบินไปกัดแต่คนที่หัวใจดีจริงๆ ทำให้หมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านอารมณ์ดี ยิ้มง่ายและรักกันมากขึ้น และที่สำคัญ ทุกครั้งที่มีใครโดนมันกัด จะได้ความคันแบบมีความสุข เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังทำความดีจริงๆ ไม่ใช่เพราะแกล้งทำรวย เจ้าปุ๊บปั๊บก็เลยเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านโดยไม่ได้ตั้งใจ ยังคงบินไปมาแบบมีความสุข พร้อมภารกิจ กัดคนใจดี เพิ่มโชค เพิ่มรอยยิ้มไปตลอด และนี่คือเรื่องของยุงสายเปย์ที่กลายเป็นยุงสายบุญ ผู้ที่เปลี่ยนหมู่บ้านให้มีความสุข เพราะการกัดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง